นี้อากาศดีจังเลยทะเลสวยนะพวกเรา ใช่สวยมากๆเลยล่ะ
ใช่เลย
ฉันว่าเราไปเล่นทะเลกันดีไหม ก็ดีเหมือนกัน
ก็ดีเหมือนกันนะเพื่อน
นี่ฉันว่าฉันจะพาลูกฉันไปเล่นทะเลด้วย โอ้ยน่าสนุกจังเลยค่ะ เฮ้ยเราไปเล่นทะเลกันเถอะป้า เฮ้ยทะเลสวยจังเลย เราไปเล่นน้ำกันเถอะป้าเพื่อนๆ เล่นน้ำกันดีกว่า เย้ เล่นกันดี เพื่อนๆน้ำสวยจังเลยเนาะทะเลสวยจัง ใช่สวยมากๆเลยล่ะ เฮ้ยเราเล่นน้ำกันดีไหม ดีเหมือนกันนะ ลงกันเถอะ เย้สนุกจริงๆเลย นี่ฉันขอลงด้วยคนนะ ฉันก็ขอลงด้วย เย้ สนุกจริงๆเลย สนุกนะเธอชอบสนุกจังเลย <laughs> สนุกจัง โอ้ยสนุกจังเลย แพลอยไปแล้ว จะตกไหมเนี่ย หนูกลัวตกค่ะ ไม่กลัวไม่ต้องกลัวหรอกนะจ๊ะแพเนี่ยแหละฉันอยากได้ นี่น่าน่าสนุกจังเลย สนุกจังเลยวู้ฮู้